ดูก่อนแม่นาง เรื่องราวทั้งหมดนี้ เกี่ยวข้องกับทุกๆคนที่อยู่ณที่แห่งนี้ พระพุทธเจ้าพูดกับนางวิสาขา เกี่ยวข้องอย่างไรหรือเจ้าคะ เจ้าหญิงสุปปาวาสาที่นั่งอยู่รอบนอกอีกฟากหนึ่ง พูดด้วยการออกเสียง แต่เราทั้งหมดก็ได้ยินอย่างชัดเจน เนื่องจากผสมการสื่อสารทางจิต ประการแรก ในช่วงกึ่งสมัยของฉัน หรือประมาณอีก 2,500 ปีนับจากนี้ เวลานั้นโลกจะหมุนเข้าสู่กลียุค ซึ่งเป็นยุคแห่งความเสื่อมสูงสุดในทุกๆทาง อันได้แก่ความเสื่อมด้านสภาพแวดล้อม เกิดเป็นความวิปริตแปรปรวนของดินฟ้าอากาศ ความเสื่อมทางด้านสุขภาพของมนุษย์ และสรรพสัตว์ อันเป็นผลพวงมาจากความเสื่อมทางสภาพแวดล้อม ความเสื่อมด้านวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ที่เป็นผลพวงมาจากความเสื่อมด้านสุขภาพ และประการสุดท้ายคือ ความเสื่อมทางด้านศีลธรรม ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความเสื่อมทั้งหมด ดังที่กล่าวมา ผู้คนสมัยนั้นจะมีแต่ความเกลียดชัง มีแต่การเอารัดเอาเปรียบ เต็มไปด้วยกลลวงและหลุมพราง ผู้คนจะใช้อารมณ์กำหนดชะตาชีวิตและสังคม โดยเฉพาะกับผู้ปกครองบ้านเมือง หากไร้สติไร้คุณธรรม มันจะเป็นยุคที่มีความเปราะบางมากที่สุด เพราะโลกพร้อมจะเกิดความหายนะครั้งใหญ่ได้ทุกเมื่อ เนื่องจากในสมัยนั้น จะปรากฏอาวุธมหาปลัยที่ทรงอานุภาพ มันคือลูกไฟบรรลัยกัน ที่พร้อมจะฆ่าทุกสรรพชีวิตบนโลก ซึ่งขณะนั้นเหล่าผู้นำของแคว้นมหาอำนาจ ต่างฝ่ายต่างครอบครองลูกไฟบรรลัยกันไว้เป็นจำนวนมากพอ ที่จะทำลายโลกทั้งใบให้ดับสูญในพริบตา มันจึงเป็นความเสื่อมที่มีความเสี่ยงสูงสุด พอเมื่อใดที่แต่ละแคว้นรบพุ่งกัน เมื่อนั้นโลกจะเข้าสู่ความหายนะทันที พระพุทธเจ้าเริ่มต้นอธิบาย ประการที่สองในเวลานั้น โลกกำลังต้องการความช่วยเหลือจากใครสักคน โลกกำลังต้องการมหาบุรุษที่จะมาช่วยแก้ไขจากความเสื่อมสูงสุด ให้กลายเป็นความเจริญสูงสุด มาช่วยชำระจิตใจมนุษย์ทุกรูปทุกนาม ให้สามารถเข้าสู่สภาวะจิตอรหันต์ จิตพุทธะ หรือจิตอันประเสริฐที่อุดมด้วยความรัก ความเมตตาที่บริสุทธิ์ใจ ปราศจากเงื่อนไขใดๆ มันคือการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับโลกมนุษย์ เมื่อเหตุการณ์ทั้งสองมาบรรจบกัน ระหว่างความเสื่อมสูงสุดของโลก กับความจำเป็นจะต้องปรับแก้ไข ให้โลกมีความเจริญในธรรมสูงสุด เปรียบเสมือนการพยายามเปลี่ยนปีศาจร้าย ให้กลายเป็นอริยบุคคลโดยฉับพลัน และไม่ใช่การเปลี่ยนเพียงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง หรือแคว้นใดแคว้นหนึ่ง แต่เป็นการเปลี่ยนคนทั้งหมด เพื่อให้โลกพร้อมที่จะเข้าสู่ยุคฟ้าสีทอง ซึ่งขณะนี้มีบุคคลคนหนึ่งอาสาทางจิตวิญญาณ ที่จะไปกอบกู้สถานการณ์นั้นแล้ว เขาได้ตั้งเจตจำนงนี้มาตั้งแต่อดีตชาติว่า จะไปเป็นผู้แก้ไขความเข้าใจผิดที่มีต่อศาสนาของฉันให้ถูกต้องต่อไปจนครบ 5,000 ปี และเขายังตั้งปณิธานว่าจะไปรังสรรค์โลกณเวลานั้นให้กลายเป็นดินแดนสุขาวดี ดินแดนแห่งสันติสุข บุคคลนั้นคือใครหรือเจ้าคะ พระนางมหาประชาบดีถาม เดิมทีบุคคลนั้นจะต้องมาอุบัติเป็นพระพุทธเจ้าก่อนฉัน แต่เนื่องจากฉันได้จงใจสร้างสัญลักษณ์ที่ทำให้เขาเข้าใจว่าฉันจะได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้าก่อนเขา จากบุพกรรมในครั้งนั้นจึงส่งผลให้การอุบัติเป็นพระพุทธเจ้าของเขามาคาบเกี่ยวกับยุคสมัยของฉัน ทั้งๆที่ยังไม่ถึงเวลา ซึ่งการไปอุบัติในครั้งนี้เป็นแผนการที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าตั้งแต่แรกแล้วว่าในช่วงเวลาดังกล่าวจะเกิดเหตุการณ์ที่ร้ายแรงอะไรจนบุคคลนี้ ต้องมาช่วยกอบกู้สถานการณ์จากร้ายให้กลายเป็นดีและช่วงเวลานั้นจะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นยุคสมัยของเขาจะเป็นช่วงเวลาของการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าองค์ถัดไปพร้อมๆกันหรือที่พวกเธอรู้จักเขาในนามว่าพระศรีอริยเมตไตร พระพุทธเจ้าอธิบายนี่เป็นเรื่องเดียวกับที่พระองค์เคยบอกไว้ในครั้งก่อนไหมเจ้าคะครั้งที่พระองค์ไม่ยอมรับการถวายผ้าสองผืนจากฉันแต่กลับให้ฉันไปถวายกับพระบวชใหม่และพระองค์ก็บอกว่าคนที่ฉันถวายผ้าไปนั้นคือพระพุทธเจ้าองค์ถัดไป ที่จะมาอุบัติขึ้นในอนาคตแห่งภัทรกัปนี้พระนางมหาประชาบดีถามต่อ ถูกต้องแล้วพระแม่เจ้าอาชิตะคือผู้ที่จะไปเกิดเป็นพระศรีอริยเมตไตรในอนาคตพระพุทธเจ้าพูดหลังจากที่พระพุทธเจ้าเอ่ยถึงพระอาชิตะว่าคือผู้ที่จะไปอุบัติเป็นพระศรีอริยเมตไตร เสียงของทุกคนก็ดังเซ็งแซ่เล่าก็อยู่ท่ามกลางฝูงนกกระจาบที่กำลังแตกรัง ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายขอให้ทุกท่านโปรดอยู่ในความสงบหากไม่เข้าใจสิ่งใดโปรดไขข้อข้องใจนั้นกับเจ้าตัวเสียบัดนี้เถิดพระพุทธเจ้าเสนอสิ้นเสียงของพระพุทธเจ้าความเงียบก็เข้าปกคลุมทันที เสียงของจิ้งหรีดเลไลก็ปรากฏขึ้น มันเงียบจนผมสามารถได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองและเวลานี้ผมก็รู้สึกถึงความคิดของอาชิตะที่ถามขึ้นในใจ ซึ่งผมรู้ได้ทันทีว่าเขากำลังตั้งใจถามผม ไม่ว่าท่านจะเป็นใคร เป็นวิญญาณที่สูงส่งหรืออะไรก็ตามขอได้โปรดบอกข้าได้เถอะว่าข้าต้องทำสิ่งใด เขาถามในใจ ฉันคือตัวท่านในอนาคต ที่จริงฉันก็ไม่รู้อะไรมากนัก ฉันมาเพื่อจะรู้เรื่องราวของตนเอง และฉันเพิ่งจะรู้ว่าท่านคือฉันในอดีต วันนี้เราต่างมาเพื่อรู้เรื่องราวที่เราไม่รู้ และฉันก็ไม่มีความสามารถใดๆ ที่จะไปแก้ไขโลกอนาคตจากความเสื่อมให้เจริญดังกับแดนสุขาวดีหรอก ฉันรู้เพียงอย่างเดียวว่า ภารกิจครั้งนี้ ฉันต้องอาศัยเพื่อนที่เคยสัญญากันไว้ว่า จะมาทำภารกิจนี้ร่วมกัน ผมตอบกลับไปในความคิด ข้าก็รู้สึกเช่นกันว่าข้าจะมีสหายจำนวนมาก พวกเขากำลังรอข้าอยู่ในอนาคต เพราะข้าเคยเห็นพวกเขาในนิมิต อาชิตะตอบกลับไปในความคิดเช่นกัน แล้วสหายเหล่านั้นคือใครกัน ท่านลองถามพระพุทธเจ้าดูดีไหม ผมเสนอแนวทาง ได้สิ อาชิตะตอบ ข้าแต่พระผู้เป็นพระภาคของพระเจ้า บัดนี้ข้ายอมรับโดยดุษฎีว่า ได้เคยตั้งเจตจำนงที่จะไปเป็นพุทธเจ้าในอนาคต มาตั้งแต่โบราณกาล โดยมีนามว่าศรีอริยเมตไตร แต่ข้าจะขอถามเกี่ยวกับเรื่องสหายในนิมิตของข้าว่า พวกเขาเหล่านั้นเป็นใคร มาจากไหน และมีที่มาที่ไปอย่างไรได้ไหมขอรับ อาชิตะตั้งคำถามกับพระพุทธเจ้า อาชิตะเอ๋ย ก่อนที่ฉันจะตอบคำถามของเธอ ฉันมีอะไรบางอย่างจะบอก โดยมาก ผู้ที่บรรลุอรหันตผลได้แล้ว เขาจะไม่ต้องกลับมาเกิดอีก เขาจะได้ชื่อว่า พ้นจากทุกข์ พ้นจากสังสารวัฏ สามารถตัดขาดจากความเศร้าหมองทั้งปวงได้อย่างสิ้นเชิง และเมื่อเขาบรรลุสัมโพธิญาณแล้ว ขณะที่เขายังมีชีวิตเหลืออยู่ เขาจึงตั้งใจที่จะทำทุกวิถีทาง เพื่อจะช่วยเหลือมวลมนุษย์ให้พ้นจากพันธนาการนี้ให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ เช่นเดียวกับที่เขาได้รับโอกาสนั้นจากพระพุทธเจ้า และในห่วงเวลาแห่งการดำรงอยู่ อันยาวไกลของโลกธาตุแห่งนี้ แต่ละยุค แต่ละสมัยจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้โลกต้องเดินทาง เข้าสู่ความเสื่อมเป็นครั้งคราเสมอ จนบางครั้งถึงกับล้างลาจากธรรมอันประเสริฐไปชั่วขณะ ซึ่งในช่วงเวลาแห่งความเสื่อมนั้น จะปรากฏอริยบุคคล เพื่อไปเป็นผู้เริ่มต้นชี้ทางสว่างให้กับมนุษย์ ซึ่งอริยบุคคลนั้นๆ เราจะเรียกเขาว่า ผู้ที่รู้ว่าตนเองเป็นพุทธะ หรือเรียกสั้นๆว่า พุทธเจ้า แต่การจะไปเป็นพุทธเจ้านั้น เขาจะต้องมีคุณสมบัติพิเศษกว่าทั่วๆไปคือ เขาจะต้องเสียสละตนเองอย่างมหาศาล โดยยอมให้ดวงจิตของเขา กลับมาเวียนว่ายตายเกิดในโลกแห่งความไม่รู้นี้ อีกหลายร้อยหลายพันชาติ จนกว่าจะได้เกิดในช่วงเวลาแห่งความเสื่อม ตามที่ตนเองได้ตั้งเจตจำนงเอาไว้ ในช่วงเวลาที่เขาเริ่มตั้งเจตจำนง จนไปถึงยุคที่เขาจะได้ไปเกิดเป็นพุทธเจ้านั้น ฉันจะเรียกดวงจิตวิญญาณที่อาสาไปเกิดนี้ว่า โพธิสัตว์ สภาวะการเป็นโพธิสัตว์นั้น มีคุณสมบัติที่สำคัญคือ การเป็นผู้เสียสละ หรือเป็นผู้ให้ และนับจากนี้เป็นต้นไป ดวงจิตของเธอได้ชื่อว่าเป็นโพธิสัตว์ไปอีก 2,500 ปี เธอจงยอมรับเงื่อนไขนี้ด้วยความเต็มใจเถิด พระพุทธเจ้าย้ำเตือนคุณสมบัติที่สำคัญนี้ ต่ออาชิตะ ข้าพเจ้ายอมรับด้วยความเต็มใจขอรับ แต่สิ่งที่ข้าสงสัย คือเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นมาของสหาย ที่พวกเขารอข้าอยู่ในอนาคต อาชิตะถามต่อ ดูก่อนอาชิตะ พวกเขาไม่ได้รอเธออยู่ที่อนาคตดอก พวกเขาจะไปพร้อมกับเธอ เพียงแต่เวลานี้ พวกเขายังไม่ได้ตั้งเจตจำนงที่จะไปเท่านั้น พวกเขาเป็นใครและอยู่ที่ไหนเหรอขอรับ อาชิตะถาม นี่คือเหตุที่เรามาประชุมกันในวันนี้ พระพุทธเจ้าพูดก่อนที่จะนิ่งเงียบไป พระองค์ปล่อยให้บรรยากาศแห่งความสงัดปรากฏชัด ท่ามกลางแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญที่เริ่มตั้งฉากกับท้องฟ้า